สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันจันทร์วันที่13เดือน1จ้ามกราคม2568จ้าสำหรับผลฮานอยมารวมเมื่อวานจากวันที่12วันอาทิตย์ น้อยมัดรวมเด่น2กับ9วิ่งลูดจากกันหา สำหรับผล3ตัวบนคือ รอบเฉพาะกิจ508พลาดไป ล่าง62สำหรับ62เข่า26จะเน้นผิดตัวเน้นอยู่ที่24กับ25เฉพาะกิจมา26เด่น2ดู2มาชุดเด่นจ้ะ สำหรับรอบพิเศษ800สำหรับ800เมื่อวานนี่ไซเบิลถ้าตามเบิลถือว่าปังเนาะเต็มๆเลยเนาะจะ00แนวทางของไอ้จอยคือ00กับ99เนาะถ้าจำบ่ผิดวางให้99มา00จ้ะโอ้โหพวก99ก็คือเป็นเลขเด่นเนาะ เมื่อวานนี่วันที่11นี่คือมาเลขเด่น มาเบิ้ลเลขเด่น7วิ่งรูด7 7 7โอ้โหเมื่อนี่00กับ99กันเบิ้ลเลขเด่นไว้ให้เลยพอดีเป๊ะดันมา00เนาะ ล่าง พิเศษ06ผ่านไป รอบปกติจะ3ตัวบนคือ3 5 2 5 2เข่าเน้นๆจะ2 5รอบปกติบนเด้อจ้า เด่น2.2มา2ตัวล่าง03ผ่านไป รอบ VIP จะ793สำหรับ93มาตรงๆจ้า ชุดเด่นเต็มๆเด้อจ้าเด้อเด่น9วิรุธ9ของเฮามาจ้าเน้นผิดตัว93 2ตัวล่าง VIP 91เข้าตรงๆเด้อจ้า91 VIP เด้งบนล่างเด้อจ้าเด้อเด่น9วิรุธ9ของเฮามาโอ้โห91 93ปังเวอร์ สำหรับ โอ้รอบปกตินี่หา2เนาะหา2ชุดกันของเฮาหามาเนาะจ้าหามาแต่จับกูเขาชุดเด่นเนาะหา2 2 5จ้า สำหรับสูตร3ตัวมื้อนี้คือผ่านไปเนาะ นี่คือผล ฮานอยของวันที่12จะฮานอยมารวมของเฮามื้อนี้ปังจะ3หน่วยเต็มๆผ่านแค่รอบพิเศษรอบเดียวครบ4หน่วยเนาะโอเคเข้าตัวได้แบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้แต่แอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้ะสำหรับฮานอยกาซานี่ถือว่าเข้าอยู่เนาะถ้าจำบ่ผิดนี่นะสิเป็น2442ด้วยจ้ะสำหรับฮานอยกาซาของเฮาจ้ะโอ้โห ปัง ไปได้ทุกแนวทาง สำหรับฮานอยนี่แอดจอยลงให้2สูตรเนาะมีมัดรวมแล้วก็แยกน้อยจะแยกน้อยก็คือ3น้อยจะพิเศษปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP จ้ะ2สูตร2สไตล์จีเลือกก็คือขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC แต่ละคนแต่ละท่านเนาะ ถ้ามีตัวหมักตัวชอบคอยตามว่าจะหมักสูตรใดตามสูตรใดกะ สามารถนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ เผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้า ลุ้นกันต่อจ้า ฮานอยมารวมมื้อนี้เด่นไปที่5กับ8วิ่งลูดจ้า สำหรับวันที่13วันจันทร์มื้อนี้มีลาวพัฒนาให้ด้วยเด้อจ้า56 57คู่เด่น58 59 89 80 81 82สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้คำนวณได้88กับ77จ้า88 77ขอเอา88ละค่ะเนาะเผื่อ สายเบิ้ลเนาะเป็นเลขเด่นพอดี แต่ทุกครั้งที่กันเบิ้ลเลขเด่นก็คือบ่มา เวลาบ่กันเบิ้ลเลขเด่นก็คือมาดีดี กัน67 68ตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้า68 86 69 60 3ตัวบน586 260 894คู่สุดท้ายจะ469เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะ3ตัวบน469 586กันจ้า68 69เบิ้ล88 81 89 57 58จ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมัดรวมแอดจอยให้4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มาอยู่ในฮานอยรอบแรกอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีกันได้ทุกวันจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า